จักรวาลก็เปิดนะคะ เปิดเพื่อที่จะผู้ที่มาวันที่8เดือน8ทำกิจกรรมเนี้ยมารับพลัง มาทำการชำระล้าง เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนต่อไป บางครั้งเราก็ต้องได้ช่วยเหลือผู้คน บางครั้งเราก็เจ็บมา แล้วมันบางครั้งไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไงนะคะ แต่ว่างานเนี้ย ใช่ <laughs> บางครั้งมันมาโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยเราเป็นอะไร แต่สุดท้ายเราได้ไปช่วยเขา เราก็ได้เจ็บมา แต่มารอบเนี้ย มันจะเป็นการชำระล้างที่ยิ่งใหญ่ ชำระล้าง ไม่ใช่แค่มางานนี้เราชำระล้างครั้งเดียว แต่ว่าเราจะได้รู้วิธีการว่าเราจะทำยังไงในการชำระล้างในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็มันจะเป็นพลังบางอย่างที่ช่วยเราอย่างคาดไม่เราก็เลยเปิดทั้งสองทางว่าโอเคว่า มีทั้งทำกิจกรรมแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็มีทั้งทำกิจกรรม มาเลยมาที่นี่เลยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเป็นดนตรี แล้วก็จะจูนพลังงาน เพราะว่าเราจะไปทำกิจกรรม ในสถานที่ที่สำคัญนะคะ ที่จะเชื่อมทั้ง พญานาคเอกเหล่าเทพคือองค์ทุกสูงสิ่งทุกหมู่ทุกเหล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่ามันเป็นการที่ เหมือนกับพาใจเรากลับบ้านชำระล้างเติมเต็ม ค่ะ ประมาณนั้น นะคะแล้วถามว่าถ้ามาร่วมงานนี้มันจะได้อะไร มันจะได้อย่างหนึ่งคือ เราจะได้รู้ว่า เราจะได้กลับบ้านอย่างถูกต้อง แล้วเราจะได้พาเพื่อนๆ พาพี่น้องเรากลับบ้านได้ อย่างเงี้ยค่ะ เรากลับบ้านได้ ไม่งั้นเราจะจมทุกข์กับในมิติตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องพาไปอีกโลกหนึ่งให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นโลกข้างใน เขาเรียกว่ามันเป็นโลกข้างใน แล้วก็คนที่มางานเนี้ย แม่รุจิก็จะบำบัดแล้วก็ฟัง ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ ก็จะได้ฟังได้ร่วมทำกิจกรรม แต่ว่าไม่ได้ทุกช่วงตอน แต่ว่าจะเป็นช่วงที่สำคัญ จะเป็นช่วงที่สำคัญใน 2-3 วันนั้นนะคะ แล้วก็ ทุกคนอ่ะที่ได้เข้าทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่ามาที่นี่นะคะคุณเบนก็จะให้แจ้งวันเดือนปีเกิดมา ซึ่งคุณเบนจะส่งเขาเรียกว่าโฉนดชีวิตให้ ค่ะ หรือว่ารายแทงชีวิตนั่นเอง ซึ่งมันบ่งบอกว่าตั้งแต่1ขวบจนถึง99ปีเนี่ย ตรงไหนที่คุณระวัง แล้วก็ใครที่ดูแลคุณอยู่ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นน่ะ ใครที่ดูแลท่านอยู่ ซึ่งตรงนี้ครูเบนก็จะเป็นคนเปิดให้